โรงเรียนบ้านโคกกลางวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางยุพาภรณ์ วงศ์ชัยยา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกลางวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ วางแผน พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูใช้การจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย นิเทศ กำกับ ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน โดยเข้าอบรมพัฒนาตนเอง จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน คัดกรองผู้เรียนรายบุคคล เยี่ยมบ้านนักเรียน ซ่อมเสริม ประชุมผู้ปกครอง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ใช้นวัตกรรมการบริหาร โคกกลางโมเดล ในการขับเคลื่อนสู่คุณภาพ ตามนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบายการขับเคลื่อนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ อ่านออก เขียนได้ สถานศึกษาปลอดภัย สุขาดีมีความสุข และเรียนดีมีความสุข สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สนับสนุนให้ครูเข้ารับการพัฒนาตนเองและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นเครือข่ายพัฒนาทักษะองค์ความรู้ เพื่อนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานสอน จัดทำเว็บไซต์ แหล่งการเรียนรู้ออนไลน์ จัดระบบการให้บริการสถานศึกษา อาคารสถานที่ให้สะอาดปลอดภัย ประสานงานส่งเสริม สนับสนุนการจัดการด้านการศึกษา ร่วมกับองค์กรภายในและภายนอก ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารเข้าร่วมการอบรมสัมมนา พัฒนาตนเองในด้านต่างๆ นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษามีความปลอดภัย มีมาตรฐานและมีคุณภาพ องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ระดับสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษา จัดระดมทุนเพื่อพัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบ มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีจิตอาสา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย ผลงานที่เกิดขึ้น โรงเรียนบ้านโคกกลางวิทยา ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโคกกลางวิทยา ได้รับรางวัล เสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโคกกลางวิทยา ได้รับรางวัล Best Practice ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางยุพาพร วงศ์ชัยยา ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางยุพาพร วงศ์ชัยยา ได้รับรางวัลครูดีศรีกระนวน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในงานวันครูอำเภอกระนวน ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางยุพาพร วงศ์ชัยยา ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภทผู้บริหารระดับดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางยุพาพร วงศ์ชัยยา ได้ผ่านการอบรมการขยายผลการสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ ประเภทผู้บริหารและครูกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ รูปแบบ On Demand เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา รุ่นที่ สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด